สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่เมืองไทย สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศทุกๆประเทศเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เอมิลี่ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากนะคะ คอมเมนต์กันมาอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อจักรวาลจะส่งใครมารักแค่คุณ มากัน 3 กองค่ะ มีกองลิลลี่ มีกองม้าหมุน มีกองผีเสื้อ อธิษฐานแล้วเลือกได้เลยนะคะ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ขอให้ส่วนที่ดีๆของคำทำนายตรงกับเพื่อนๆนะคะ เลือกได้แล้วไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะส่งใครมารักแค่คุณ ขอพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ พลังงานที่ตรงกับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ด้วยนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า The Hierophant ค่ะ Queen of Wands ค่ะ Eight of Swords ค่ะ 8 ดาบค่ะ Nine of Swords ค่ะ 9 ดาบค่ะ Three of Cups ค่ะ Seven of Coins ค่ะ 7 เหรียญค่ะ Knight of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ Three of Coins ค่ะ 3 เหรียญค่ะ The Magician ค่ะ King of Coins ค่ะ King เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น Four of Swords ค่ะ 4 ดาบค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ คนที่จักรวาลจะส่งมารักแค่คุณก็คือคนนี้ค่ะ นักบวชหรือว่านักบุญ ไม่ใช่ค่ะ เอมิลี่ล้อเล่นค่ะ คนนี้เป็นคนดีค่ะ เป็นคนมีศีลธรรมสูง เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความรู้ระดับครูบาอาจารย์เลยจ้า โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ การเงิน การลงทุน เศรษฐกิจต่างๆ หรือว่าการบริหารนะคะ เขามีความรู้ในเรื่องของเหล่านี้ดีมากค่ะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่อยู่อย่างสดๆ สวยๆ หล่อๆ ชิลๆ ก็ได้นะคะ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วค่อนข้างที่จะมีความสามารถสูง เป็นคนเก่ง เป็นคนแก้ปัญหาเก่งด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความแซ่บระดับเบอร์ 9 เบอร์ 10 ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีธรรมะ หรือว่ามีศีลธรรม แล้วจะต้องนุ่งขาวห่มขาวนะจ๊ะ นุ่งน้อยห่มน้อยก็ได้จ้ะ เขาแซบอยู่นะคะคนนี้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะดีด้วยค่ะ เป็นพลังงาน King of Coins ฐานะมั่นคงเลยค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ ฐานะดี เก่ง แล้วก็รวยด้วย แล้วก็มีศีลธรรมด้วย และทั้งหมดนี้ต้องไม่รู้จักกันนะคะเอมิลี่ล้อเล่นค่ะ คนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคิดมาก มีความกังวลอยู่สักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนคิดเยอะ วางแผนเก่ง ประเมินสถานการณ์เก่ง ทันคน ฉลาด เขาก็จะคิดมากคิดเยอะสักนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่หวงแฟนด้วยค่ะ คนนี้หวงแฟนนะคะ ถ้าเป็นแฟนเขาแล้วเนี่ยเขาหวง เขาไม่ให้ใครมอง ไม่ให้ใครจีบนะจ๊ะ ออกจากขี้หึงเล็กน้อย ถึงปานกลาง ถึงมาก ถึงมากที่สุดจ้ะ คนนี้มีความขี้หึงนะคะ แต่ก็มีความอบอุ่น มีความที่อยากจะดูแล มีความที่อยากจะเปย์ ทั้งหมดนี้เป็นคนเดียวกันไหมคะ มีทั้งความรวย แล้วก็ความเก่ง แล้วก็ความแซ่บ แล้วก็มีทั้งความรู้ เป็นคนเดียวกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะจ๊ะ เพื่อนๆชอบไหมคะแบบนี้ อยากได้คนนี้ไหมคะ หรือว่าผ่านไปก่อน รอป้ายหน้า อยากได้แบบไหนจ๊ะ อยากได้แบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่าสิ่งที่คอมเมนต์มาอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะจ๊ะ ขอไพ่นางฟ้าช่วยบอก ช่วยแนะนำเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ ขอพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่แม่นยำที่ตรงด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ให้ชีวิตเพื่อนๆดียิ่งๆขึ้นไปจ้า ใบนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ no take action แล้วก็ ask your angel นะคะ ค่ะไพ่บอกว่า no นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งเลือกนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ Ask your angels ค่ะ ถามนางฟ้า ถามเทวดา ถามเทพประจำตัวของคุณ อาจจะถามผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ ลองปรึกษาดูก็ได้นะคะ หรือว่าจะถามไพ่ก็ได้นะคะ ถามก่อน ก่อนที่จะ take action ดูให้ดีก่อนนะคะ ถามนางฟ้า อธิษฐานถามให้แน่ใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการ take action หรือก่อนที่จะตัดสินใจไม่ take action ลองถามให้แน่ใจก่อนนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ อยากได้แบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ วันหลังมาเล่นกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน สวัสดีค่ะแฟนคลับกองม้าหมุน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะส่งใครมารักแค่คุณ เพื่อนๆอยากได้แบบไหนคะ อยากได้แบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอพลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวก แล้วก็เป็นพลังงานที่ตรงที่แม่นยำสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนสำหรับ แฟนคลับกองม้าหมุนด้วยจ้า มาดูกันเลยจ้า Five of Wands Hangman โอ้โห Three of Wands สามไม้ พลังงานที่เป็นบวกใช่ไหมจ๊ะ Two of Cups ค่ะ ทายไม่หาพาเพื่อนๆเครียดมาหลายคลิปแล้วนะจ๊ะไพ่จ๋า ไม่ดราม่าเราได้ไหมจ๊ะ Tower จ้า Ten of Wands จ้า Justice ค่ะ Magician ค่ะ Seven of Swords ค่ะ ใต้สำรับเป็น Sun ค่ะ The Sun ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะสำหรับแฟนคลับกองม้าหมุนสำหรับคนที่ ไพ่บอกว่า คนที่ได้ เลิกกันไปนะคะมีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ คนที่ได้เลิกกันไปห่างกันไปจบกันไปไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่เข้าใจกันหรือว่าเป็นเพราะการที่ มีปัญหาเยอะมีตัวเลือกเข้ามา เยอะนะคะ ต่างคนต่างห้อยหัวกันหลังจากที่ไม่เข้าใจกันมีการจบกันแบบสายฟ้าฟาดเลยจ้า ต่างคนต่างก็ไปห้อยหัวอยู่ตรงต้นไม้นี้นะคะ เธอก็ห้อยฉันก็ห้อย ห้อยอยู่นานเลยค่ะ หนักหน่วงเลยค่ะ ห้อยจนหลับเลยนะคะ ห้อยมานานละ รู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยหนักหน่วง ในความสัมพันธ์ รู้สึกเหมือนต้องแบกรับอะไรอยู่คนเดียว แต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่ประสบความสำเร็จนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ถ้าได้ผ่านอุปสรรค หรือว่าความเหน็ดเหนื่อย อุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ เป็นแค่บททดสอบนะคะ ไม่ได้เป็นตัวที่มาทำลาย ความรู้สึกรักลงไปได้เลย ความรู้สึกรักยังคงมีอยู่ไพ่สองถ้วยขึ้นมา ยังรักกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ แยกย้ายกันไปห้อยหัว เธอก็ห้อยฉันก็ห้อย แล้วก็เงียบ ห้อยกันอยู่อย่างนี้นะคะ มีการห่างกันโดยระยะทาง มีการบล็อกกัน มีการเงียบใส่กัน ไพ่สามไม้ขึ้นมาบอกนะคะ แต่คู่นี้ก็ยังไม่เลิกดูดกันนะคะกองม้าหมุนใช่ไหมคะ ที่เมื่อวานก็ดูดกันไปแล้ว แวมไพร์นะคะ ดูดเลือด คนนี้ค่ะ ดูดเลือดไป คนที่โดนดูดเลือดเนี่ย เพื่อนๆเคยดูในหนังไหมคะ คนที่โดนดูดเลือด เขาจะกลายเป็นพวกเดียวกับที่เป็นแวมไพร์ แต่เขาจะนิ่งไปก่อนพักหนึ่ง โดนดูดเลือด สลบไปก่อน เดี๋ยวตื่นขึ้นมากลายเป็นพวกเดียวกันค่ะ ตอนนี้ถึงแม้จะมีการห่างกันไป บล็อกกันไป แต่มีการส่องกันนะคะ มีการดูกัน ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้าง คนนี้ดูคนนี้อยู่ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่โดนดูดไปแล้วเธอเป็นยังไงบ้าง นะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มีการได้ <laughs> จะได้มีการมาตัดสินกันใหม่ค่ะ จะได้มีการมาเคลียร์กันใหม่ เมื่อวานไพ่ก็ขึ้นแบบนี้ไหมคะกองนี้นะคะ มีการเคลียร์กันใหม่ มีการตัดสินใจกันใหม่ อาจจะได้กลับมารักกัน อาจจะได้กลับมาคบกัน เพราะว่าหนทางข้างหน้าเป็นหนทางที่มีความสุขนะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Sun นี่เป็นไพ่ที่แทบจะดีที่สุดในทั้งเด็กอะค่ะ The Sun เนี่ยมีความสุขด้วยแล้วก็ดีด้วยนะคะ หนทางข้างหน้าจะมีความสุข มีโอกาสที่จะได้มาไม่ใส่กางเกงกันอีกครั้งนะคะ มีโอกาสนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาก็ได้นะคะ ไพ่ The Temperance ขึ้นมา ไพ่ The Temperance ขึ้นมาบอกว่า สิ่งที่คุณหนีอยู่เนี่ย สิ่งที่คุณบล็อกตัวเองอยู่เนี่ย สิ่งที่คุณไม่ยอมเผชิญหน้าอยู่เนี่ย มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการปรับตัว จะมีการปรับ balance ใหม่ จะได้กลับมา มีโอกาสที่จะได้กลับมารักกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมามีความสุขด้วยกันอย่างเปิดเผย แต่ว่าสำหรับบางคนที่ไม่ต้องการพลังงานเก่านะคะ หรือว่าสำหรับบางคนที่ไม่อยากได้คนเก่าแล้ว ไพ่ The Magician ขึ้นมาบอกว่าคุณเลือกเอาเลยนะคะ The Magician เป็นเหมือนเป็นพ่อมดอะค่ะ คุณเสกเอาเลยค่ะ คุณต้องการแบบไหน คุณอยากได้แบบไหน ให้คุณเสกเอาเลยนะคะ คุณอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิต คุณอยากได้ความรักแบบไหน ให้คุณร้องขอกับจักรวาล ให้คุณตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจน แล้วก็คุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ ไพ่ The Magician ขึ้นมาบอกนะคะ มาพร้อมกับ Two of Cups ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่ากับใครก็ตามที่คุณต้องการนะคะ ตรงไหมคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันค่ะว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ ขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้านะจ๊ะ ช่วยแนะนำเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน ช่วยแนะนำแฟนคลับกองม้าหมุนหน่อยนะคะ ขอคำแนะนำที่เป็นบวก คำแนะนำที่ แม่นยำตรงกับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ให้ชีวิตของเพื่อนๆดียิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า มาดูกันเลยนะคะ ใบนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ค่ะ อ๋อไพ่ดีมากเลยค่ะ ไพ่บอกว่า perfect timing ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ perfect นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุข เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น big happy change นะคะ ออกมาบอกคุณว่าคุณมีโอกาสที่จะได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ not the right time นะคะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ขอให้อดใจรอสักนิดนึงนะจ๊ะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ วันหลังมาเล่นกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะส่งใครมารักแค่คุณค่ะ เพื่อนๆอยากได้แบบไหนคะ ขอพลังงานบวกๆพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นพลังงานที่แม่นยำที่ตรงกับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อด้วยจ้า ไม่เอาพลังงานดราม่านะจ๊ะไพ่ ทายไม่ฮาพาเพื่อนๆเครียดมาหลายวันแล้วจ้า มาดูกันเลยจ้า Two of Pentacles ค่ะ 2 เหรียญค่ะ The Star Page of Wands ค่ะ เด็กไม้ค่ะ Five of Wands ค่ะ 5 ไม้ค่ะ The Moon ค่ะ Eight of Wands ค่ะ 8 ไม้ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญค่ะ Six of Swords ค่ะ 6 ดาบค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ 9 เหรียญค่ะ King of Pentacles ค่ะ King เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น Hangman ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ คนที่จักรวาลจะส่งมาให้รักแค่คุณ คือคนนี้ค่ะ เป็นพลังงาน King of Pentacles เป็นคนที่ มีเงินนะคะ เป็นคนมีฐานะดี มีบ้านหลังใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ มีเหรียญใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่มีฐานะดี ฐานะมั่นคง เป็นคนที่หน้าที่การงานดี เป็นคนที่อาจจะไม่โรแมนติก ไม่แสดงออกซึ่งความรัก ไม่ได้พูดคำหวานๆให้คุณฟังมาก แต่ว่าเขาจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขารักคุณด้วยการดูแลคุณ ด้วยการที่เขาสม่ำเสมอ ด้วยการที่เขาเสมอต้นเสมอปลาย รักยังไงก็รักอยู่อย่างนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็น คนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือไม่ได้อายุน้อยกว่า แต่หน้าเด็ก มีความดูเด็กกว่าอายุจริงก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงาน King แล้วก็เป็น Page อาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ เป็นเด็กก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีบุคลิกลักษณะคล่องแคล่วเหมือนเด็ก มีทัศนวิสัย มีทัศนคติแบบเด็กๆ มี mindset ที่ กระฉับกระเฉง มีความกระฉับกระเฉง มีความ inspiration มีความคิดสร้างสรรค์ มี mindset แบบเด็กๆอะค่ะ ไม่ได้แก่ ไม่ได้ดูแก่ นะคะ อาจจะอายุเยอะก็ได้ อายุน้อยก็ได้ แต่ไม่ได้ดูแก่แน่นอนนะคะ เขามี passion ในตัวคุณ มีความอยากได้นะคะ มองตาสิคะ มีความอยากได้ มี passion ในตัวคุณ ความรักครั้งนี้ จะเป็นเหมือนความรักแบบเด็กๆ ที่เป็นความสดชื่น สดใส แบบเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14 อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณได้เจอคนนี้อยู่แล้ว หรือว่าได้รักกับคนนี้อยู่แล้ว ความรักของคุณก็จะไม่เก่านะคะ เป็นความรักที่ไม่ว่าจะมีมานานแค่ไหนก็ไม่เก่า รักเราก็จะไม่เก่าเลยนะคะ เป็นความรู้สึกรักเหมือนตอนที่ได้รักกันใหม่ๆ แบบนั้นนะคะ ช่วงโปรโมชั่นเลยค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ดูโดดเด่น เป็นคนที่ดูดีดูเด่น มีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมานะคะ ดูโดดเด่นในวงสังคมของเขา ดูโดดเด่นไปที่ไหนก็คือเด่น เห็นแต่ไกลเลยค่ะ และเขาก็คิดว่าคุณก็ดูโดดเด่นในสายตาของเขาเหมือนกันนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่ดูโดดเด่น หรือ อาจจะ เป็นความรู้สึกว่าคุณดูโดดเด่นอยู่ในใจเขา เขามีความหวัง ที่จะได้คุณ ที่จะได้มีความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เมื่อคุณได้รักกับเขา คุณจะได้รู้สึกเหมือนกับว่า เราได้จบสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วนะ ความสัมพันธ์เก่าๆของเรา หรือว่าความรู้สึกเก่าๆ ที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วนะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้อง มีการคิดถึงกัน มีการห่างกัน บางความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะห่างกันแล้วก็เงียบกันไปนะคะ แต่ความรักยังมีอยู่นะคะ ความมั่นคงยังมีอยู่ เพียงแต่ว่า มีระยะทางมาเกี่ยวข้องเลยทำให้มีการ คิดถึงกัน อยากจะไปหากัน มีการ balance ระหว่างสองที่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะอยู่คนละประเทศก็ได้ คนละจังหวัดก็ได้ บ้านไกลกันหน่อย งานก็อยู่ตรงนี้ก็ต้องทำ แต่แฟนก็อยู่ตรงนั้นก็ต้องไปหา อาจจะมีการ balance แบบนี้นะคะ มีการอยากแชทหากัน อยากเจอหน้ากัน คิดถึงกัน หนักมากนะคะ รู้สึกคิดถึงกัน มีความ อยากจะพุ่งไปหา อยากจะโทรไปหา อยากจะวิดีโอคอล เพราะว่ามี passion ต่อกัน แต่ ห่างกัน ก็ได้แต่หวังว่าจะได้มาเจอกัน นะคะ คิดถึงกันไปก่อน เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะจ๊ะ อาจไม่ตรงกับทุกคนนะจ๊ะ พลังงานรวมนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันค่ะว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะจ๊ะ ขอพลังงานที่ดี พลังงานที่ตรงให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะจ๊ะ แล้วก็ ขอให้ เป็นพลังงานที่เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ยิ่งมีความสุข ให้ชีวิตของเพื่อนๆดียิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ ใบนี้จ้า Take action ค่ะ Look for a sign ค่ะ Within the next few weeks ค่ะ โอ้ เร็วมากนะคะ คนที่เพื่อนๆ คนที่จักรวาลจะส่งมาให้เพื่อนๆ อาจจะอยู่ ใกล้ๆตัวเพื่อนๆก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันจากในแชทหรือว่าในอินเทอร์เน็ต หรือว่าที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเจอกันจากตรงไหนก็ตามนะคะ ไพ่บอกว่า look for a sign ค่ะ รอดูสัญญาณก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ รอดูสัญญาณก่อนค่ะ ถ้าสัญญาณดีแล้วเราค่อย take action นะคะ ถ้าสัญญาณยังไม่ดี หรือว่ายังไม่แน่ใจ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งใจร้อนนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ within the next few weeks ค่ะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีสัญญาณดีๆ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่ง take action นะจ๊ะ ดูให้แน่ใจก่อนนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ วันหลังมาเล่นกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเล่นกันอีกค่ะ